สวัสดีครับ มื้อนี้มาเป็นงานเหล็กครับ สิบากท่อครับ เขาประกบกัน นี่บ่มีอันโต๊ะครับ ปากจับ ปากกาจับ นี่ก็เลยเอาตัวซี่ครับ มาเฮ็ด นี่แหละแทนแนวจับปากกา แล้วก็เอา <laughs> รถพ่วงข้างซะ เฮ็ดฐานไป นี่ครับแนวที่ผมจะมาเฮ็ดบาก นี่ล่ะ แต่ว่าผมก็สิเจียเหล็กไป ให้มันบ่ฮอดเส้นข้างในนี่นะ อยู่ระหว่างนี้ ไล่ไป แต่ว่าวางข้างล่างนี่สิบ่ฮอดปานใดครับ เพราะว่าผมลองเฮ็ดแล้ว มันคันว่าเฮ็ดฮอดมานี่พอดีปุ๊บเนี่ย เหล็กมันสิบ่พอกันกับตัวท่อนเหล็กเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าตอนเฮ็ดมันสิเป็นแนวใดเนี่ย มาเสียเลยครับ เบิ่งครับ โค้งเลย นี่ครับ ผมบ่ให้แนวบ่ฮอดอันสุดปานใดครับนี่ แต่ตัวนี้ก็เหลือหลายอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาอันนี้มาสิลงบล็อกพอดี เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มา อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งครับ โค้งแล้วครับนี่ โค้งแล้ว เดี๋ยวลองเอาเหล็กมาทาบเบิ่ง นี่ครับ ทาบแต่ว่าบ่สนิทปานใดดอก เดี๋ยวก็ต้องเจียอีกจักหน่อย อ่ะ ก็ใกล้แล้วครับนี่ เกือบเสร็จสมบูรณ์ โอ้ย <laughs> ภารกิจมาแล้ว เดี๋ยวไปตากผ้าก่อน ตอนนี้ก่อนเนาะ อ่ะ นี่ครับ ก็สิเข้าบล็อกกันจังซี่นะครับนี่ ผมก็ไอ้ส่วนที่เนื้อมันเหลือหลายนี่ มันก็สิพอดีวางกับตัวเหล็กพอดีนะครับนี่ อันนี้มาเบิ่งว่ามันได้บ่ ได้ฉากบ่ บ่ทันได้ครับ ขาดอยู่นิดนึง เห็นบ่ครับ ปลายๆ นี่เห็นบ่ มันมีเงาออก เดี๋ยวสิมาเชื่อมตกแต่งอีกจักหน่อยนะครับ นิดเดียวบ่มีปัญหาดอก นี่ทางนี้ได้บ่นี่ ยังมีเหลื่อมอยู่ใช่บ่ เห็นทางนี้บ่ เห็นอากาศ มันมีช่องโหว่นี่ ก็สิได้เจียฝั่งนี้ ลงอีกจักหน่อยหนึ่งให้มันเข้าบล็อกพอดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรื่องเจียเหล็กส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็ตากผ้าครับ ก็คลิปนี้บ่มีอิหยังเพิ่มเติม คันว่าผู้ใดมีอิหยังเสนอแนะก็บอกกันมาได้เลยครับ ผมจะได้มาลองหัดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ไปละ